กันด้วยครับผมมาอยู่กับผมกันอีกครั้งในการ k-onchi Gamer นะครับผมนะ วันนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft PE เวอร์ชัน0.13.0 นั่นเองนะครับผมนะก็คลิปนี้อาจจะมีการกระตุกนะครับผมขออภัยด้วยนะเนื่องจากว่าจะทำให้คลิปนี้มีคุณภาพคลิปเนี้ยดีขึ้นนะครับผมนะ ไม่ได้เป็นอย่างเก่านะเพราะว่าผมไปดูคลิปของเก่ามาเนี่ยมันก็ลื่นอยู่ก็จริงแต่ว่าภาพมันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ก็เลยผมจะเอาเนี่ยแหละครับสุดเลยฮะ ผมปรับให้สุดเลยก็เลยเกิดการแหลกอย่างเงี้ยเนี่ยพอผมเดินเนี่ยมันจะเหมือนกระตุกนะครับผมนะครับโอเคงั้นก็มาเริ่มเลยฮะวันนี้จะมาเล่นเกมใน mod ที่ชื่อว่า Google นั่นเองนะครับนะก็ ไอ้ mod นี้เนี่ยเป็น mod ที่ทุกคนจะรู้จักกันดีนะ Google เนี่ยสามารถ search หาได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการศึกษาการเรียนเรื่องนู่นเรื่องนี้เรื่องนั่นแม้กระทั่งเรื่องโป๊นั่นโอ้โห หาได้หมดเลยถือว่าสุดยอดมากๆฮะถ้าไม่มี Google เนี่ยโลกใบนี้ก็คง ไม่มีเทคโนโลยีอย่างสูงสุดในเลยนะครับผมนะ แต่มีแต่ Facebook กันมั้งเพราะว่า Facebook กับ Google มันคนละบริษัทกันไม่รู้อ่ะอันนี้ไม่รู้แล้วแต่คุณจะคิดแล้วกันนะโอเคงั้นก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับกับ mod Google นะครับ โอเค ก็ เริ่มจาก เมื่อเราทำการลง mod เนี่ยนะครับผมมันก็จะเขียนชื่อ Google แล้วก็ชื่อตัวเราว่าอย่างเช่นมันจะเขียน Google แล้วก็ k-onchi Gamer Welcome อย่างนี้นะครับผมเวลาลง mod นะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยให้เอา พวกไอเนี่ยพวก กล่องพวกอิฐอะไรเนี่ยมาวางไว้อย่างนี้ตามภาพเนี่ยสองชั้นนะครับผมอะเมื่อวางครบ2ชั้นแล้วเนี่ยก็ให้เอาป้ายเนี่ยมาตีไว้ตรงนี้ปุ๊บ เมื่อตีแล้วนะครับผมนะ ก็ให้ทำการเขียนตามที่ผม ที่ผมเขียนไว้แหละนั่นแหละครับ นะ มาเขียนว่า เอาเปลี่ยนภาษาอังกฤษสิ G O O G เอ้า G สิวะ L E เว้นวรรคหนึ่งช่อง แล้วก็ให้เขียนตามนี้ว่า G L A S S เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดการระบาดออกนะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับ Google นะ หลังจากที่เขียนนี่เสร็จแล้วให้เอา เราก็ทำการตีป้ายนี้ตีป้ายนี้นะครับผม ตีปุ๊บมันจะมีตัวอักษรขึ้นแดงมาก่อนแล้วจากนั้นนี่ก็จะขึ้นมาตามอะ โอเคมีอะไรบ้างนะในหมอดนี้มีพอตีปุ๊บเนี่ยก็จะมี การตั้งค่า มีถ่ายรูปแล้วก็มีปฏิทินนาฬิกาเข็มทิศแล้วก็ Google นั่นเองนะครับก็มาดูเข็มทิศก่อนนะนี่ฮะจะมี x y z ขึ้นอยู่เนี่ย โอเคเนี่ย มันจะเหมือนอะไรสักอย่างทำอะไรได้นะแต่ถ้าเอาไอ้ x y z ที่เห็นอยู่เนี่ยออกไปเนี่ยก็ให้ตีป้ายนี่อีกครั้งหนึ่ง และจากนั้นนะก็ให้กด อันสุดท้ายเนี่ยล่างสุดเลยออกนะแล้วมันก็ค่อยๆหายไปนะครับ โอเค ส่วนที่เหลือเนี่ย ทุกคนก็ถ้าใครลงมอดเนี่ยก็ดูเอาเองนะ เพราะว่า ไม่รู้ว่ามันมีอะไรต่ออะไรนะ ก็ผมไม่ขอกดแล้วกันนะครับนะขออภัยด้วย มากดอันบนสุดดีกว่านี่สำคัญเลยนะครับผมอะ เวลากดแล้วนะครับ ผมต้องเปิดอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ ผมถ้าเปิดนี่ไม่สามารถเล่นได้เลยนะ นี่พอเปิดปุ๊บนี่เหมือนจริงเลยนะเหมือน หน้าแรกของ Google เลยนะครับผมนะ แต่ข้อเสียคือมันไม่สามารถพิมพ์ได้นะไม่รู้เพราะอะไรนะเพราะผมกดเนี่ยกดไปหลายทีเนี่ยมันไม่สามารถมันไอ แป้นพิมพ์ไม่ขึ้นเลยนะครับผมนะ ก็มากดตรงนี้เลยดีกว่า พอกดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยจะสามารถกดค้นหา แต่ค้นหามันกดไม่ได้หรอก เพราะว่าแป้นพิมพ์มันขนาดกดไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงค้นหามันยังไม่ขึ้นเลยและนับภาษาอะไรที่ให้กดค้นหาบ้าเปล่า นะครับ แล้วสามารถดู Gmail ข่าวแผนที่Drive แล้วก็แปลภาษาได้นะครับ แล้วก็สามารถดู YouTube ได้ด้วย มีเดี๋ยวมีบางคนบอกก็กด YouTube ปุ๊บมันจะดูได้จริงหรือเปล่านะงั้นเดี๋ยวเรามากดเลยดีกว่าครับว่ามันสามารถดูได้จริงๆเปล่าผมทำการกดแล้ว รอสักครู่นะครับ โอเคได้แล้วนะครับผมนะ นี่เลย นะมีคลิปหลายคลิปเลยฮะนี่ฮะ ชี้เชือกวิเศษด้วยฮะของบัลลาบันโนน นะ โอเค เดี๋ยวผมกดคลิปดูบางอย่างตัวอย่างฮะอย่างเช่น Lazada ออนไลน์เนี่ยไอที่บนหัวเด็ก 12.12 ฮะ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูว่ามันดูได้จริงเปล่า เอา กดดิ ดูได้จริงๆด้วยฮะเห็นปะครับ แต่ผมอัดนี่มันจะดูกระตุกหน่อยนึงฮะโอเค นะครับ ถ้าเวลาเลิกก็กดเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้ยังไม่สอนเลย เดี๋ยวคนรู้แล้วเนาะอ่ะเวลาเอาไอเนี่ยออกอ่ะ Google ออกก็กดนี่เลย นะครับผมอ่ะ โอเค ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับ mod Google นะครับผมนะสามารถดูหนังได้โดยไม่ต้องเข้าแอปอะไรเลยนะ เราสามารถดูได้ทั้งเล่นเนี่ยแบบใช้ง่ายๆ คือใช้ mod เนี้ยปุ๊บเนี่ยก็สามารถ ดูไปเล่นไปนะ สบายๆฮะเล่น Minecraft ไปดู YouTube ไปโอ้โหสบายๆแต่ข้อเสียคือ มันจะไม่พิมพ์มันพิมพ์ไม่ได้นะโอเคนะครับผมก็มีแค่นี้แหละครับ ก็อาจจะงงหน่อยขออภัยด้วยนะ นะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ เพื่อเป็นนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะ ใครที่อยากให้ผมรีวิว mod อะไร มาบอกผมในคลิปคอมเมนต์ใต้ล่างนะครับผม เดี๋ยวผมจะรีวิวให้นะครับนะ สำหรับนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วพบกันใหม่ในการแคสเกมต่อไปในรายการ K-onchi Gamer นะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย